สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์กับทางด้าน แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ วันนี้เรามา พบกับทางด้าน หมากฮอสขั้นเทพกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีผู้ติดตาม ขอเข้ามานะครับ ขอเข้ามาเป็นการส่วนตัวว่า ในช่องนี้ อยากให้ตัดสลับมาที่ หมากฮอสขั้นเทพบ้างนะครับ <laughs> เพราะว่าหลังๆนี้ผมไป พี โอ เค อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาเดิน ปุ้มนะครับ เขาเดินปุ้มรับอีปุ้มแล้วกัน นะครับกระดานที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับ เราเป็น สามเหลี่ยมยกก้อน ส่วนฝั่งเดินก่อนเป็นปุ้มนะครับ ขึ้นไป รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม คู่แข่งกำลังคิดอยู่ ว่าจะเดินตัวไหนดี มาแล้วครับ บีบเกมขึ้นไป ขึ้นมานี่ต่อ เรากินไปทางนี้ให้เขากินสองกลับมา แล้วเรากินหนึ่งกลับไปนะครับท่านผู้ชม คู่แข่งเอาไปเข้ากินลักษณะอย่างนั้นก็เสียเปรียบเราสิเนาะ ควรที่จะเดินยี่สิบสี่ สิบเก้า <laughs> แกกลับเดิน สามเอ็ด ยี่สิบหก เราก็หลุดเข้าฮอตสิ ถ้าเป็นผมผมจะเดินยี่สิบสี่ สิบเก้าดีกว่านะ ขึ้นไปนะครับ มานี่ เข้าไป ต่อนะครับ ต่อกินใครกินมัน ไปยังไงดีงานนี้ เดินลงมานี่ให้กิน เปิดให้กินตัวนี้ ลงมานี่แล้ว ลงมานี่จับท้ายไม่ได้ ก็ต้องเดินมานี่ แล้วก็เปิดกินเฉยๆตัวนี้นะครับวิธีแก้ นะครับ ไปครับกระดานที่หนึ่งเราชนะไป กระดานที่สอง ขึ้นมาตัวนี้ ขึ้นไป เรามานี่ ขึ้นไปครับผม คู่แข่งคล้ายๆจะเป็นสามเรียงหรือเปล่า คล้ายๆจะเป็นสามเรียงไม่ใช่ อ๋อเป็นดาวกระจายนะครับ ดาวกระจายดาวกระจาย พุ่งขึ้นไป ขึ้นมานี่ พุ่งขึ้นไป เข้ากินเรา เราต่อเราต่อ เราต่อขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นมาตัวนี้ ไปครับ มาแล้วไปนี่ครับผม เอ๊เข้ากินดีไหม เนาะสวนเลยนะครับ เพราะว่ามันได้เปรียบอยู่แล้วแหละเราทะลุไปฮอตเลยนะครับ เราทะลุไปฮอต ร่มดีไหมสามสิบยี่สิบห้า แล้วก็เดินเจ็ดไป สองก็ได้ แล้วก็เดินเจ็ดไปสอง นะครับเขากินมาทางนี้ เรา ยี่สิบไปสิบเอ็ดตัวนี้กินตัวนี้นะครับผม เขาเดินมานี่ เราเอาสี่กินไปยี่สิบห้า หนึ่งไปห้านะครับตรงมันต้องเดินหนึ่งไปห้า กินมา อ้าว ไม่เดินซะงั้นครับ อืมมันก็ต้องกินเนาะ <laughs> แล้วจะช้าอยู่ใหญ่ กลีลานะครับสมชื่อเขาแหละ สมชื่อเขาแล้วนะครับ ไปครับ เดินมากิน เออ แค่นั้นแหละจบนะครับ <coughs> มาถึงคู่ที่สองนะครับเราเป็นฝั่งเดินก่อนบ้าง คู่แข่งไปนี่ ขึ้นไปครับผม มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปส่งปุ้ม เขาขึ้นมานี่ ขึ้นไปส่งปุ้ม ขึ้นมา ต่อครับปุ้มเจ็ดตัว ปุ้มเจ็ดตัว ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ ไปนี่ อ้าวต่อเข้ามาเข้าทางเรานะต่อเข้ามาแบบนี้ เข้าทางเรานะครับวิธีแก้ตัวนี้ แล้วก็เดินไปนี่ เลือกกิน กินครับผม ขึ้นมานี่ ไปครับ รอสักครู่รอสักครู่ เอาละครับรอคู่แข่งแป๊บหนึ่ง ยังไม่เดินนะครับท่านผู้ชม ปล่อยให้เวลาไหลไปเรื่อยสิบ เก้าโอ้ย ต่อครับต่อไปเข้าฮอตงานนี้ เอากากบาทแดงออกเฉยเลยเอาตายแล้ว สงสัยเห็นว่าตัวเองเสียเปรียบ เดินตั้งนานเน็ตไม่หมด พอจะแพ้เน็ตหมดเฉยเลย ไม่เดินซะแล้วครับเอาเดินแล้วครับท่านผู้ชมเดินแล้ว โอ้ยแก ก็เลยเสีย บุคลิกหมดเลย เนาะ อันนี้ก็เดินได้นะแต่เมื่อกี้เนี่ยเน็ตหมดเฉย เติมเน็ตกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เติมเน็ตกลับมาแล้วกลับมาเร็วมากเลย ขึ้นไป โอเค เติมเน็ตกลับมาแล้วไม่เป็นไรยังเล่นต่อ ขึ้นไป กินมาทางนี้ ไปครับ มานี่ไปนี่ ขึ้นไปนี่ครับ เขาเข้ากินเราเพื่อจะมาเข้าฮอต อุดไว้ก่อนครับผม อุดไว้ก่อนขึ้นมาทางนี้ ต่อตัดไปก่อนต่อตัด กินลงไปนู่นเลย เอาเรามาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผม มานี่ ไปเข้าฮอตเขาจะมาเข้ากินเรา เข้าฮอตไปก่อน เข้ากิน เราจับท้ายสองแลกหนึ่งนะครับผม มานี่ เราก็กินสองมานี่ กินสองตกมา เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเดินห้ามาหนึ่งเราก็เดิน แปดไปสิบห้าเพราะฉะนั้นเขาต้องเดินตัวนู้น เราเดินไปแค่นี้ก็พอ ติดชึ่งอยู่แถวนี้ก่อน อ่ะยอมแพ้ไป นะครับ ดีที่เน็ตไม่หมดอีก นะครับคู่ที่สามครับผม ขึ้นมานี่ ขึ้นไป มานี่ส่งห้าแต้ม หรือเปล่า มานี่ส่งห้าแต้ม ขึ้นไปส่งปุ้ม มานี่ ส่งปุ้มขึ้นไป มาขึ้นไปครับผมต่อขึ้นไปเลย เราจะไม่ตัดไม่ตัดเหมือนผมเล่นก็ได้นะครับไม่เป็นไร ไม่ตัดเหมือนผมเล่นนี่ก็ได้ มานี่ครับโอ้เจอคู่แข่งคนเดิมครับผมลืม ลืมดูชื่อแก คู่แข่งคนเดิมครับคนเมื่อกี้นี้ โอเค มานี่อีกครั้งหนึ่ง เป็นตัวทีตัวที ปุ้มตัวที ปุ้มออกศึก เอาละครับ เน็ตอย่ามาหมดอีกนะ ต่อไหม ต่อไม่ต่อ ไม่ต่อนะครับเดินเก้ามาสิบสาม เราเดินไปทางนี้ เกมนี้ยังไม่แพ้นะครับแกยังไม่แพ้แกยังเดินถูกใน มาในเส้นทางอยู่ ขึ้นไปครับผม เข้ามานี่ มานี่ขึ้นไป เขาลงมา ทยอยลงมาเรื่อยๆ ต่อดักไว้นั่นแหละครับแน่ๆเลย ต่อดักไว้กินไข่กินมันมานี่ ไปทางนี้ เผื่อได้ สร้างความได้เปรียบนิดนึงนะครับเข้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ยึดเลยตรงนี้นะครับ เอาละครับมีช้อยให้เลือก กินไปนู่นเลย มีช้อยให้เลือก กินไปนี่อีกทีหนึ่ง ทางออกมา ลงไปทางนี้ เอาตัดเราแล้ว ตัดเราซะแล้วนะครับตัดเรามาทางนี้ เข้าหมายเลขนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ อ่านะครับ อีกกระดานหนึ่งนะครับอีกกระดานหนึ่งครับท่านผู้ชม ขึ้นมานี่ ไป ขึ้นมา ไปนี่ มานี่ ไปครับผม ขึ้นมา เป็นอะไรดี เป็นตัวนี้ งั้นเราเป็นยกก้อน อ้าวแกเป็นปุ้มอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้เจอแต่ปุ้มครับ วันนี้เจอปุ้ม วันนี้เจอกัน ปุ้มออกศึกแน่ๆวันนี้ วันนี้เจอปุ้มเจอปุ้ม ขึ้นไป เอาต่อฟาดฟันเข้ามา ปุ้มออกศึก ต่อฟาดฟันเข้ามามานี่ ขึ้นไปนี่ แพ้เรียบร้อยนะครับทางนู้น แพ้แล้วครับผม มานี่ถูกต้องเนาะน่าจะใช่สิ จำได้ว่าเหลี่ยมนี้มันแพ้นะครับแพ้เรา ผิดตรงเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามนะครับ ผิดตรงนี้แหละ เดินยี่สิบหก ยี่สิบสาม มันต้องเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงจะถูก ถึงจะเป็นแต้มเสมอนะครับ ผิดตรงเดินยี่สิบหก ยี่สิบสาม โอเค ขึ้นไปครับผม มานี่เราก็ขึ้นไป มานี่เราก็ขึ้นไป เราได้กินหนึ่งตัว เราได้กินหนึ่งตัวขึ้นมานี่เขาจะมากิน เราก็ไปเข้าฮอต เขาลงมากินฟรี เรามานี่แล้วมาจับกินสอง อพอเขากินมาปุ๊บเราก็ย้ายฮอตมาจับกินสองตรงนี้นะครับ เขาก็จะเข้ามาเลขสองส่วนใหญ่นะ เพื่อรอกินสองอีกจังหวะหนึ่ง แต่ว่าปลายกระดานก็แพ้เราอยู่ดีนะครับ อ๋อคนนี้ไม่เข้าหมายเลขสองเว้ย อ๋อยอมแพ้ไปเลยนะครับ โอเคครับ